ปางช้างแม่สาจัดกิจกรรมเนื่องในวันช้างไทยและพิธีบายศรีสู่ขวัญช้างเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนราชการและประชาชนตำบลแม่เหียร่วมกันทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหลังจากมีหมอกควันปกคลุมอย่างหนาแน่นในหลายพื้นที่ ทัณฑสถานภาคเหนือนำผลิตภัณฑ์ฝีมือคุณภาพดีราคาประหยัดมาจำหน่ายในงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ภาคเหนือครั้งที่ ยี่สิบแปด สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพักติดตามข่าวสารในข่าวท้องถิ่นกันต่อนะคะวันนี้พบกันในวันศุกร์ที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะพบกันเป็นประจำทางสถานีโทรทัศน์ LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่อง เก้า แห่งนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ สิบสาม มีนาคมนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญค่ะนั่นก็คือวันช้างไทยนั่นเองนะคะวันนี้หลายพื้นที่ก็มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันช้างไทยขึ้นค่ะโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะก็มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อเป็นการอนุรักษ์รวมไปถึงเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เห็นถึงความสามารถของช้างไทยค่ะ เวลา สิบสาม นาฬิกานายชนะ พันธิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันช้างไทยครั้งที่ สิบหก ที่ปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมในปีนี้จัดขึ้นภายใต้ชื่องานสืบสานสายพันธุ์ช้างไทยให้ยั่งยืนโดยความร่วมมือของจังหวัดเชียงใหม่ปางช้างแม่สาและสมาคมมัคคุเทศก์จังหวัดเชียงใหม่ ช้างไทยถือเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยคณะรัฐมนตรีจึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของช้างไทยจึงได้มีมติให้วันที่ สิบสาม มีนาคมของทุกปีเป็นวันช้างไทยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาโดยปางช้างแม่สาถือเป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างที่ใหญ่อีกหนึ่งแห่งในจังหวัดเชียงใหม่และในทุกๆปีที่ปางช้างแม่สาจะมีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันช้างไทยเพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังได้รำลึกถึงความสำคัญของช้างที่มีต่อประเทศไทยในประวัติศาสตร์และเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมในการอนุรักษ์ช้างไทยซึ่งกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยการบายสีสู่ขวัญให้ช้างจำนวน เจ็ดสิบ เชือก การแสดงความสามารถของช้างในปางช้างแม่สา รวมถึงการจัดสโตกช้างหรือการนำเอาอาหารที่ช้างชอบกินหลายๆชนิดมารวมกัน เช่นแตงโม อ้อย กล้วย สับปะรด มาให้ช้างได้เลือกกินอย่างเต็มที่ค่ะ
แล้วได้บานเย็นตัวลายใครบานเย็นน่ะ
副主席啊，清迈大象村跟贵宾们啊到大。
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญนะคะที่ชาวไทยก็จัดขึ้นทุกๆปีนะคะเนื่องในวันช้างไทยค่ะวันที่ สิบสาม มีนาคมนั่นเองค่ะ ข่าวต่อไปนะคะไปดูในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของ หมอกควันและไฟป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะจากที่เราได้มีการนำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่องนะคะรวมถึงมีการติดตามสถานการณ์การเกิดไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะล่าสุดนะคะวันนี้ทาง ตำบลแม่เหียค่ะก็มีการจัดกิจกรรมนะคะเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันขึ้นค่ะ วันนี้เวลา เก้านาฬิกานายประจวบกันทิยะนายอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นประธานเปิดโครงการจัดทำแนวกันไฟที่บ้านแม่เหียในอำเภอเมืองร่วมกับข้าราชการเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองแม่เหียองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชน นายประจวบกันทิยะนายอำเภอเมืองเชียงใหม่เปิดเผยว่าสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันในเขตพื้นที่อำเภอเมืองในช่วง สี่ถึงห้า วันที่ผ่านมาถือว่าเป็นช่วงวิกฤตโดยเฉพาะค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือค่า พี เอ็ม สิบ สูงขึ้นถึง สามร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรจากการตรวจสอบพบว่าในพื้นที่อำเภอเมืองพบจุดฮอตสปอตเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เกิดหมอกควันหนาแน่นคือทิศทางของลมที่พัดเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านทำให้หมอกควันถูกพัดเข้ามาสะสมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ประกอบกับในอำเภออื่นๆมีการเผาหลายจุดจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ปริมาณฝุ่นละอองในอากาศเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางอำเภอเมืองเชียงใหม่ร่วมกับเทศบาลเมืองแม่เหียนักศึกษาคณะอุตสาหกรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทหารจากกองพันพัฒนาที่สามและประชาชนในตำบลแม่เหียจึงได้ร่วมกันทำแนวกันไฟขึ้นโดยที่ผ่านมาพบว่าหลังจากที่มีการทำแนวกันไฟแล้วเมื่อเกิดไฟไหม้ก็จะไม่มีการลุกลามไปยังพื้นที่อื่นโดยทางเทศบาลเมืองแม่เหียได้ขอความร่วมมือจากชาวบ้านแต่ละหมู่บ้านหมู่บ้านละ ยี่สิบห้า คนในการเข้ามาเป็นอาสาสมัครป้องกันไฟป่า รวมถึงมีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าในการดูแลควบคุมไฟป่าและรับแจ้งเหตุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
แต่วันนี้ก็เทศบาลเมืองแม่เหียร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้องประชาชนและหน่วยงานอุทยานหน่วยงานไฟป่าต่างๆเนี่ยทหาร ก็ร่วมกันทำแนวกันไฟ
ค่ะก็ถือว่าเป็นความร่วมมือของในส่วนราชการ และก็พี่น้องประชาชนในตำบลแม่เหียนะคะในการร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันค่ะ ข่าวต่อไปค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งงานนะคะที่ชาวจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงพี่น้องในจังหวัดใกล้เคียงค่ะรอคอยเป็นประจำทุกปีนะคะซึ่งงานนี้จะเป็นงานที่นำเอาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงราคาประหยัดค่ะโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ไม้แปรรูปนะคะมาให้กับผู้ที่สนใจได้เลือกซื้อกันเป็นประจำทุกปีค่ะ วันนี้เวลา
นคร
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่บริเวณลานอเนกประสงค์ตลาดคำเที่ยงเรือนจำและทัณฑสถานเขตห้าและเขตหกร่วมกันจัดงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ภาคเหนือครั้งที่
ผดุงทิติ ผู้พิพากษารองหัวหน้าศาล จังหวัดเชียงใหม่
ยี่สิบแปด โดยมีนายวสันต์สิงหเสลิศรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นประธานเปิดงานงานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ภาคเหนือในครั้งนี้เป็นการนำเอาผลิตภัณฑ์จากฝีมือของผู้ต้องขังที่ได้รับการฝึกอบรมวิชาชีพเพื่อเป็นการพัฒนาพฤติกรรมของผู้ต้องขังสร้างโอกาสในการเรียนรู้ฝึกฝนทักษะด้านต่างๆโดยส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์ไม้แปรรูปคุณภาพดีราคาประหยัดและมีหลากหลายรูปแบบจากทัณฑสถานภาคเหนือเขตห้าและเขตหกรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด แห่งตลอดจนนำเอาผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมจำหน่ายในงานนี้ซึ่งจัดต่อเนื่องตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่บริเวณลานอเนกประสงค์ตลาดคำเที่ยงค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจนะคะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมที่ กำลังหาซื้อผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ไม้แปรรูปค่ะไปเลือกซื้อได้นะคะที่งานนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ที่บริเวณลานอเนกประสงค์ตลาดคำเที่ยงค่ะนอกจากจะได้สินค้าคุณภาพดีราคาประหยัดแล้วนะคะยังเป็นการส่งเสริมอาชีพและรายได้ให้กับผู้ต้องขังเพื่อ จะได้พ้นโทษออกมาและประกอบอาชีพสุจริตต่อไปค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นข่าวสารในข่าวท้องถิ่นในรอบวันนี้ค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญชวนร่วมประมูล ป้ายทะเบียนรถเลขสวย เลขมงคล อักษร ขอไข่ทอทง ขนเงินขนทอง ธุรกิจรุ่งเรือง ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงแรม ดิเอ็มเพรส รายได้นำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สาม ห้า แปด แปด เก้า เก้า และสายด่วน หนึ่ง ห้า แปด สี่ ห้ามพลาด ใช้ป้ายประมูล เพิ่มพูนความรุ่งเรือง ใช้ป้ายเลขสวย ช่วยลดอุบัติเหตุครับ